โรคมะเร็งที่พบบ่อยในผู้ชายนะครับก็มีเป็นมะเร็งตับ มะเร็งปอด แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ เป็นการตรวจเลือดเพื่อหาสารบ่งชี้มะเร็งนะครับ ก็คือเจาะเลือดแล้วก็จะได้ตัวเลขออกมาเพื่อดูค่าความเป็นมะเร็งของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ ซึ่งตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยเราก็ไปเทียบกับค่าปกติว่าอยู่ในเกณฑ์หรือไม่ แต่พึงระลึกเสมอว่าค่าตรงนี้ครับ ถ้าตรวจพบความผิดปกติ มีความจำเป็นที่จะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจเพิ่มเติมอีกทีนะครับ โดยอวัยวะที่สามารถตรวจหาสารเหล่านี้ได้ก็อย่างเช่น ตับ ตับอ่อน ลำไส้ แล้วก็ต่อมลูกหมากนะครับ ซึ่งการตรวจนี้นะครับ ถือว่าเป็นการตรวจเบื้องต้นเพื่อใช้ในการตัดสินในการตรวจเจาะลึกเพิ่มเติมต่อไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะพูดถึงมะเร็งตับก่อน มะเร็งตับคัดกรองในผู้ป่วยโรคตับแข็งนะครับ หรือว่าโรคติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ซี ชนิดเรื้อรังนะครับ ซึ่งการตรวจก็คือเป็นการทำอัลตราซาวด์ร่วมกับการตรวจเลือดเพื่อดูสารบ่งชี้มะเร็งนะครับ อันที่สองการตรวจเรื่องของมะเร็งปอด เราจะคัดกรองในผู้ที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ร่วมกับมีประวัติสูบบุหรี่จัดนะครับ เช่นสูบบุหรี่ หนึ่ง ซองต่อวันเป็นเวลา สามสิบ ปีขึ้นไป การตรวจคัดกรองก็ใช้วิธีทำ low dose ซี ที ซึ่งการตรวจวิธีนี้ข้อดีก็คือสามารถตรวจพบมะเร็งได้ในระยะเริ่มต้น อันต่อไปนะครับก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ มะเร็งต่อมลูกหมากอันนี้เนี่ยในทางการแพทย์ไม่แนะนำให้ตรวจในอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี เพราะว่าอาจจะความเสี่ยงต่ำ ดังนั้นถ้าอายุเกิน สี่สิบ ปีก็สามารถมาตรวจได้ครับ การตรวจก็มีหลากหลายครับ อย่างเช่นการตรวจทางทวารหนัก การอัลตราซาวด์หรือว่าการตรวจเลือดเพื่อดูสารก่อมะเร็งนะครับ อันต่อไปก็คือเป็นการตรวจเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ตรงนี้เนี่ยในประชาชนทั่วไปแนะนำตรวจคัดกรองตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปได้เลยนะครับ โดยการตรวจก็มีหลายวิธีเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เป็นการตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระ หรือว่าการส่องกล้องดูภายในลำไส้ หรือว่าเป็นการตรวจเลือดเพื่อดูสารบ่งชี้มะเร็งนะครับ ข้อแรกนะครับ ปัจจุบันโรคมะเร็งพบได้บ่อย ดังนั้นการคัดกรองจึงเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นนะครับ อันที่สองการตรวจเลือดเพื่อหาสารบ่งชี้มะเร็งเนี่ย ด้วยความที่ความแม่นยำไม่ได้สูงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าตรวจแล้วพบความผิดปกติ มีความจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำการตรวจเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ส่วนข้อที่สามที่อยากจะฝากก็คือการตรวจพบโรคมะเร็งในระยะเริ่มต้นนะครับ การตรวจได้รวดเร็ว ข้อดีก็คือมีโอกาสรักษาได้หายได้สูงกว่าการตรวจพบโรคมะเร็งในระยะหลังหรือว่าในระยะที่ลุกลามไปแล้วครับ